FC แฟนคลับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อ ว้าวว้าวว้าว วันนี้แอดย่าก็เอาความน่ารักของลูกชายแห่งชาติของเรา มาให้แม่ๆ FC แฟนคลับรับชมค่ะ โพสต์ล่าสุดอัปเดตวันนี้นะคะ โพสต์ล่าสุดของลูกชาย กาจบัณฑิตจำปาสินจะโดนจับไหม ถ้าเราเสพติดเธอเกินขนาด ไรอัลกาจบัณฑิต ป๊าด นี่ค่ะ FC จ๋า หนุ่มน้อยคนนี้นะคะ มีมุกให้แม่ๆ ได้ยิ้มได้หัวเราะทุกวัน เยี่ยมมากเลยนะ มาอ่านเม้นต์แม่ๆ นะคะ ว่ายังไงกับเม้นต์กับโพสต์ของลูกชายนะคะ จะโดนจับไหม ถ้าเราเสพติดเธอเกินขนาดนะคะ <laughs> น่ารักสดใสมากเลย ว่านั่นน่ะ โดนแน่ๆ ครับ ว่าแม่ๆ บอก ทางนี้ก็โดนยายจับได้ว่าติดไรอัล ปมฉ่ำหูดับไปเลย <laughs> แก่ขนาดนี้ยังบ้าติดนักร้อง เอ็งมันบ้าวะ เปล่าติดนะ แค่รักเด็ก เที่ยวให้มีความสุขนะครับ ว่านั่นนะคะ <laughs> โอ้ย ดีใจนะคะ จะเข้าติดตามนะคะ ติดตามครอบครัวกาจบัณฑิตไปเที่ยวให้สนุกนะคะ โดนจับ คุณบุญช่วยบอกว่า จับได้เหมือนกันวิ่งไม่ทัน แก่ แก่กันทั้งนั้น ฮ่าฮ่า ว่ะ <laughs> สี่คนเลย ว่านะ <laughs> บอกยายแก่ไม่แก่ก็ติดหมดแหละ รักเขา ว่านั่นนะคะ <laughs> บอกยายค่ะ บ้ากันเกือบทั้งประเทศ แม่เรา 79 ยังฟังแต่เพลงไรอัล ว่านั้นนะคะ เที่ยวให้สนุกค่ะ พี่สาวพันทิพย์นะคะ บอกว่าเที่ยวให้สนุกกับครอบครัวนะครับ ไรอัลลูกเอ๋ย โชคดีนะคะ ระหว่างเดินทางก็มาโพสต์ให้แม่ๆ ได้หายคิดถึงนะคะ คุณมีนาบอกว่าน่ารักที่สุดครับลูกนะคะ ความรัก ความรักก็ผ่าน ตม. เหรอคะ <laughs> เที่ยวให้สนุกนะคะ คุณวิไลบอกชาร์จแบตให้เต็มที่แล้วกลับสู่งานนะครับ นะคะ ความน่ารักครับคุณกาจนะคะ ความสุข ที่เห็นหนูมีความสุขจ้า ว่าพักผ่อนให้มีความสุขนะครับนะคะ โดนจับครับ ให้เที่ยวให้สนุกนะครับ ว่าระหว่างเที่ยวก็ยังเอาความคิดถึงมาให้แม่ๆนะคะ ลูกชายที่น่ารักค่ะ คิดจะเสี่ยงก็โดนจับไข่วันนั้น <laughs> อันนี้แรงนะคะ คิดจะเสี่ยงก็โดนจับไข่ ยินดีด้วยนะครับ หนูกำลังมีความสุขกับครอบครัว แบตเต็มเลย ไม่มีพร่องเลยนะคะ หน้าตาความสุขครับ ฟังเพลงรอหนูอยู่นะครับวันนั้น ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ วันครอบครัวออกเดินทางได้นะคะ น่ารักมากๆเลย เที่ยวให้สนุกนะคะ <laughs> น่ารักมากเลย เที่ยวให้มีความสุขนะคะ ครอบครัวกาจบัณฑิต คุณแม่คุณพ่อ พี่ชายน้องชาย สุดหล่อ เที่ยวให้สนุกนะคะ น่ารักมากเลย <laughs> ดูไปยิ้มไปนะคะแม่ๆ ความสุขของครอบครัวกาจบัณฑิตนะคะ คุณแม่คุณลูก เดินทางปลอดภัย แม่แม่ FC ให้กำลังใจนะคะ สองหนุ่มยังไม่ตื่นนะคะ คุณแม่นะคะ อาหารเช้าของคุณแม่มารอ สองหนุ่มยังไม่ตื่นวันนั้นนะคะ <laughs> น่ารักเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ทานรอสองหนุ่มมากเลย ครอบครัวที่อบอุ่น ลูกชายนะคะ แห่งชาติของเรา วันนี้แอดย่าก็อัปเดตนะคะ ทั้งคุณลูกคุณแม่คุณพ่อนะคะ มาให้แม่แม่ FC นะคะ รับชมให้หายคิดถึง ดูไปยิ้มไปค่ะ พักผ่อนให้เต็มที่เที่ยวให้สนุกนะครับ แม่แม่ FC รอหนูอยู่ น่ารักที่สุดเลย นี่คุณแม่บอกว่า รอนะคะ ลูกไปเซเว่นนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะ น่ารักสุดๆ เลย ขอให้มีความสุขนะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะแม่อัง ลูกชายกาจบัณฑิตของเรา รูปหล่อของแม่ๆ เที่ยวให้สนุกเลย ดูไปยิ้มไป มีความสุขตามนะคะ ครอบครัวที่อบอุ่น งานก็รอหนูแล้วนะคะ ให้กำลังใจลูกชายกันนะครับ นั่นนะคะ เยี่ยมมากเลย แม่อังนะคะ น่ารักจริงๆ FC บอกว่าแม่อังแว่นสวยวันนั้นนะจ๊ะ ของเรา <laughs> ดูไปยิ้มไปนะคะ มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ให้เต็มที่นะคะ คุณกาจบัณฑิต รับอากาศเย็นๆ นะคะ แม่อังโพสต์นะคะ ชายของแม่ๆ น่ารักที่สุดเลย ผอมเพรียวเชียวนะอั้น วันนั้น <laughs> ขอให้หนูมีความสุข รูปหล่อของแม่ๆ ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ คลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดูคลิปย้อนหลัง ดูโฆษณาให้กับแอดย่าจันหอมนะคะ คุณย่าชอบม่วนเด้อนะคะ ก็เอาความน่ารักของคนหล่อ ครอบครัวที่อบอุ่นมาฝากแม่ๆ FC แฟนคลับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอทุกคนมีความสุข คอยติดตามนะคะ รับชมนะคะ ขอให้ลูกชายเที่ยวให้มีความสุขนะครับ คุณแม่คุณพ่อ ครอบครัวจำปาสินนะคะ สวัสดีค่ะ